To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. เออเออเออเฮ้เฮ้ฮู้ เฮ้เฮ้ตั้งใจ แจ่มใสทุกวันทุกคืนเออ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  วู้ ไอ้คนรักมาก
ให้ ท่านไหนอวยพรก่อนไหมครับ เอาไมค์ไป
วันนี้นะครับ เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่อ้อยนะครับ ก็ขอให้พี่อ้อยนะครับที่เป็นที่รักของพวกเราทุกคนนะครับ แล้วก็เป็น ที่รักที่สุดของท่านผู้กำกับสมชายนะครับ มีความสุขนะครับคิดหวังสิ่งใดนะครับ ขอให้พี่อ้อยนะครับได้สมหวังสมปรารถนานะครับ แล้วก็ขอให้พี่สมชายนะครับและพี่อ้อยและครอบครัวมีความสุขนะครับพี่สมชายอนุญาตใหญ่พี่อ้อยมีเงินทองไหลมาเทมานะครับอย่าได้เจ็บอย่าได้จน สมปรารถนาทุกๆประการครับ พวกเราทุกคนขอเสียงปรบมือให้พี่อ้อยหน่อยครับ
มีแขกผู้มีเกียรติท่านไหนจะอวยพรเรียนเชิญได้เลยนะฮะ